ครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนี่ครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน 88 ครับรอบที่ 2 ครับมาเริ่มต้นด้วย bet 1หน่อยละกันนะครับ คอนเซ็ปต์ช่วงนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยครับแต่พันหยุดก็เพียงพอครับมาได้เสียดูกันเลยครับจะเข้าจะมาหรือเปล่าครับ สำหรับใครที่เข้ามาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอล่างนะครับนะลุ้นเข้าร่วมกิจกรรมแจกทุนทุกๆเดือนนะครับนะ ก็จัดไปครับผม scatter เข้าไปที่เรียบร้อยครับมา อย่างนี้ก็สวยๆรวยๆไปครับผม ต้องเข้าต้องมาเลยครับ K เปิดก่อนได้เปรียบครับอะไรมาต่อครับ8หมุนมาครับผม จะบึมบัมซัมเบ้หรือไม่ครับ นิ่งจัดประหลัดบอกครับโอ้โห <coughs> เกินไปเป้าจาน เอเปิดได้ดีครับเจช่อง2มา4หมุนสุดท้ายครับ จริงๆ bet หนึ่งนะขอขึ้นสัก100นิดๆนะ หมายถึงเงินทุนเรานะครับไม่ใช่เป็นตัวแตกนะครับนะโอ้โห2หมุนสุดท้าย ถือว่าดีครับ K ช่อง2ติด เอาแล้วครับถึง100ไหม โอ้โหไม่ถึงครับ บึมบัมซัมเบ้โอ้โหไม่มาเลยครับเงินรางวัลรวมครับ 11.20 ครับ <coughs> มาครับผมกดต่อไปต่อครับ เสี่ยงกันหน่อยครับขึ้น bet 2เลย <laughs> จริงๆไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับนะก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเนาะ ก็อันไหนมาดีมาไม่ดีก็เปิดผมดูก่อนได้ครับ bet 2เข้าแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้เงินทุนเรายังต่ำกว่าทุนที่ฝากเข้ามานะครับ78 บาทนะครับจาก88นะ ถือว่ายังขาดทุนอยู่ครับผม ลุยกันดีอย่างนี้ บึ้มบอกครับ <coughs> ไหลอีกไหมครับติดไหม6หมุนมาครับผม สวยงาม10ช่อง3มา เกเข้าสวยๆครับไหลต่อครับบึ้มดีจาน เสียติดอย่างนี้ ไม่เข้าเลย ส่งกันหน่อยครับ4หมุนสุดท้ายครับอุ้ยเขียวเหนียวซับครับเคติดก็ โอ้เกินไปครับไม่กะไปครับ 72.00 ลุยกันต่อครับจาน2หมุนมา สวยงามครับผมเขียวติดไหมครับโอ้โห1หมุนสุดท้าย ถึง200หรือเปล่าครับโอ้ถึงซะด้วยครับอย่างนี้ก็จัดยาวไปครับผมเบ็ด2ครับ โอ้มาโคตรดีครับผม โอ้อย่างนี้ก็มาดีครับ ไปกันเรื่อยๆครับ10ติดไหมครับอุ้ยมาโคตรแจ่มครับ วายก็ 100% เน้นๆไป โอ้โหมาเลยครับผม ขออนุญาตขึ้นเบ็ด3หน่อยแล้วกัน มาโคตรดี มา ขออนุญาตขึ้นเลยครับ bet 3ครับลุยกันครับผม10ช่องแรกมาครับถือว่าดีครับเจติดต่อช่อง2ครับ ยังไม่เข้าครับผม <coughs> ไหลต่อมา จะเข้าจะมาหรือเปล่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เดือนสายเขเข้าสวยงามวายติดอย่างนี้ 100% เน้นๆครับ 52.20 ครับโอ้โห มาโคตรแจ่ม 74.70 ครับ400 บาทขึ้น bet 4เลยครับ bet 5ไปเลยยัดไป <coughs> ก็หวังว่ามันจะเข้าจะมานะ ขอน้ำเงินเน้นๆครับน้ำเงิน น้ำเงินเน้นๆแล้วผมจะจบครับอู้หูพอแล้วครับจบ554 บาทยัดไปอีก600ได้เปล่า โอ้โห10มานี่บันเทิง โอเคครับหยุดได้สวยงามครับจบที่ bet 5ครับทุน88รอบที่2ครับถือว่าได้เท่านี้ก็พอแล้วเพื่อนๆอย่าโลภมากเลยนะครับนะเชื่อผมดีที่สุดครับใครที่ชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า